นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านรุ่นพี่ผมเขาบอกว่าขายอยู่ว่าอยู่ตรงไหนมันจะไปป่วนเขาครับไปครับ เราไปป่วน
ก็พอวางมากูเลย
เป็นไง
อืม อืม
อืม สวัสดีครับผมก็
กับบอย
บอยวันนี้เราอยู่ที่ ช่างชุ่ยครับ
ช่างช่วยครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูเขาบอกว่ามีของขายอาหารขายมี
มีเครื่องบินใหญ่ๆด้วย
ใช่แล้วก็มีของมือสองครับ
ใช่
ไม่มีมือสามนะ
ไม่มี
มือสองสองมือ
มือมือสามก็อย่างนี้เลยดิ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยทุกคนไป กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
อันนี้มีร้านย่างเนยนะที่เนี่ย ย่างเนย เนยย่างย่างเนย ร้านอาหารเยอะที่นี่นี่อันนี้ร้านแหละฉลอง
ไม่หรอ ร้านนี้ร้านไหน
อันนี้ร้านกาแฟร้านซอย
ร้านบอย ร้านบอยตรงนี้
มึงเอาไปนะมึงเอาไปไหนอ่ะ นี่ครับแต่เราจะไปตามหาร้านรุ่นพี่ผมเขาบอกว่าขายอยู่ว่าอยู่ตรงไหนมันจะไปป่วนเขาครับไปครับ เราไปป่วน อยู่ตรงไหน ดูดิไหนวะ ไหนวะอยู่ไหนวะจันสิทธิ์อยู่ไหนวะ อันนี้อันนี้เทพอะไรอ่ะดูดิเทพอะไรอ่ะ
เทพนิยาย
ลองว่าลองว่าลองดิลองดิคนละอันมา
ลองเหรอมาดิ
เอาคนละอันมา เอา จะสำเร็จไหมเนี่ย มีได้แล้ว เลขอะไรอ่ะ
อยากในบ้านดีกว่า
ไม่มีเลขอ่ะ กระจุยหมดเลยอะ
นี่มันเหรียญสิเนี่ย
มันเหรียญของมัน
เหรียญสิ
ทีละเหรียญเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จับอะไรอ่ะลิงจะได้หรือเปล่าครับ
ลิงชิงบอก
มาแล้ว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ว้าวครับผม
จัมโบ้
อ่ะให้น้องจับมั่งน้องเอาอะไร ให้น้องตัวหนึ่ง เล็งให้เล็งให้มันแล้วให้มันกด อ่ะหนูทำเองเรียบร้อยจบค่ะเรียบร้อยจบแล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะ จริง
อะได้เจไดอ่ะ ไอจริงทำได้ เฮ้ย
ถอย อ่ะเดินหน้า
โอ้เกือบได้
ไหนขอลองทีดิ
อ่ะเอาสล็อตเลย
ดูนะหนูดูดูนะหนูหนูดู
ขอให้ได้เถอะ เอาสล็อตไปเลย
มันร้อนเหรอ
เนี่ยสล็อตตัวเนี้ย ได้อยู่แล้วแหละมาอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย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 ไม่เอานะ ฮู้
ได้ปะ
เฮ้ย
หมุนอีก ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไหนเปิดดูดิ
อยากลอง
เปิดดูดิ
ล็อก
เดี๋ยวตอนเปิดระวังมันร่วงลงมานะ
เอามีผีเถอะ
อะไรอ่ะ
เกม ไป
พวงกุญแจเหรอ
เครื่องเกม
มันคืออะไรใส่ถ่านเหรอ
ไม่ต้องถ่ายมีถ่ายให้แล้ว อุ้ย
อ๋อมันเป็นเกมไหมนี่
ใช่ไงเป็นเกม
ดูน้องดูน้อง ร้อยหนึ่ง
ผมอยู่
โอ้โห อันนี้มาฮอทดอก ฮอต corn dog ครับอันนี้เขาเรียกว่า corn dog มันคืออะไรอ่ะ อ้วน
corn dog ก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนชีสคลุกกับพวกแป้งอะแล้วมาทอด
อ๋อของเกาหลีเหรอ
yes ตัวกูดอะ
อย่างนี้ป่ะตัวอย่างเนี่ยอันนี้ตัวอย่างหรือว่าของจริง
ตัวตัวอย่างสิครับ เอามาตัดอะไร
ตัวอย่างเหรอ
ตัวอย่าง
เหรอมานั่งรอนี่มา
หมาโดนต่อยเนี่ย ตัวอะไรที่สุด
นี่อันนี้บ้าน หนูเอาเข้าเปล่าบ้านผีสิงเนี่ย เออ
อย่างอันนี้ยังสร้างไม่เสร็จ อ่าหนังดูรู
ฮะ
ยังไงหนังรู
หนังดูรูเอาไหนไหนไปถ่ายดูหนังรูดิ
รู รูไปส่องไปส่องรูไปส่องรู
ไปส่องรูดิมีอะไร
ส่องรู เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วเด็กหญิงเริ่มกลัวแล้ว
หนังดูรู นี่หนังดูรูอ่ะมีอะไร
มีอะไร ตัวเนี่ยเมื่อกี้ก็เห็น เออไปดีกว่า
ไอ้อันนี้คือหนังรูอ่ะที่หนังหนูเคยดูอ่ะหนังรูอ่ะ
หนังรูหนังรู รูรู
เดี๋ยวรอก่อนรออะไรนะหนูกินอะไรนะ corn dog อ่ะ
ไม่ดู
ไหน
รู้รู้รู้
รูอะไรอ่ะมันไม่มีอะไร
ลองส่องดิ บ้านผีสิงอยู่ตรงนั้น เฮ้ย ไม่รู้ ทองอ่ะ
เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออะ
เอ๊ะ
เตี๋ยวเรือบิน
มีเครื่องบินด้วย
เตี๋ยวเรือบินครับไป เตี๋ยวเรือบิน
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือก็เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบห้าบาทถึงเจ็ดสิบเก้านะครับ
เจ็ดสิบเก้ามันเบียร์ โคตรมั่วเลยโอ้โห
เอิ่มแพงสุดก็เจ็ดห้า
ฮะนี่หม้อไฟมีหม้อไฟร้อยสิบเก้าบาท
โอ้โห ร้อยสิบเก้าอันนี้ไงร้อยสามสิบห้า
อ่าร้อยสามห้าเป็นเนื้อนิวซีแลนด์
ร้อยสามห้า โอ้
ใช่เหรอวะ
ใช่นะ
เนื้อสามชั้น ยู เอส ผสมสันนิวซีแลนด์
ต้องกินแล้วแหละ
ไม่กินเนื้อเด็ก
ใช่ไม่กินเนื้ออดเลยอ่ะ
ในในตัวนี้มีใครกินเนื้อบ้างครับ
ไม่มีครับ นี่เกี๊ยวหมูอะไรสามเกลอ รออาหารก่อน
โคตรอร่อยครับวัยรุ่น
อิ่มปะเนี่ย อิ่มปะ
ไม่อิ่มก็ต้องอิ่มครับ
บอมบอมไปก่อนนะ
ใช่ครับ
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเนี่ยมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวชามโคตรใหญ่อะ
ดูดิมันจะยืดหรือเปล่า
ไหนยืดจริงปะเนี่ย
ไม่รู้ลองนี่ไงครับ มากินก๋วยเตี๋ยวก่อนดิ
กินไปก่อนบอมบอมเดี๋ยวมันไม่ร้อน
เออกินเลยกินเลยนั่นน่ะ
เห็นนะ
อืม
อร่อยปะ
ทำไมเวลาคิดจะ
ไหนขอชิมมั่งดิ เด็ดเด็ดเด็ด โอ้โห
อืม
อืม หมดแล้วเหรอ อร่อยไหม ก็ได้อยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูซอยนี้ว่าเขาอยู่หรือเปล่าซอยนี้เขาบอกว่าเขาขายของอยู่ มาแล้วเหรอ อ๋อ นี่ครับเจอแล้วครับผม ขายดีครับพี่
ได้อยู่
ได้อยู่
คุยกับใคร
คุยกับพี่อ่ะ ตามหาตั้งนาน
อาหารนาน
ตอนเล็กไปไหนอ่ะ
บ้านไม่ได้
อ่ะแล้วนี่ขายกล่องเปล่าอ่ะเนี่ย
อืม
นี่อยู่นี่
อ๋อ
ของแท้ของแท้
ดูก่อนได้ครับดูก่อนได้ครับ ตัวอะไรอ่ะพี่
ตายแล้วมันไม่รู้จักว่ะ
อ๋อ
เรียกเขาว่าอีกามาโคโตะ
แล้วเนี่ย
ยี่สิบไหม
อันนี้ของพี่เล่นเองเหรอ
มึงมีเข็มขัดปะล่ะ
ฮะ
มีเข็มขัดเปล่า ปุ๊บครับเขาให้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย
แล้วเนี่ย
ลูกห่างไปหาเชือกอ่ะ
เชือกไม่มีด้วย
ไม่มีมึงหาซื้อดิ วัสดุก่อสร้างมีเยอะแยะ
แล้วนี่คือ
ขนม ธัญพืช
อ๋อ
เพื่อสุขภาพ
อร่อยนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไปเช็ควันพิช ครบเซต
อืม
limited
เท่าไหร่ครับวันนี้
อันละร้อยห้าสิบ
อันละร้อยห้าสิบ
กล่องหนึ่งพันสามอ่ะ ไม่ผิดนะกูก็ถูกแล้วไม่ผิด มองเหมือนผิดอะไรเงี้ย
ร้อยห้าสิบกล่องพันสาม
อ่า มันก็พันห้าไง อ่าร้อยห้าสิบไง
อ๋อรถ
เออ
อ๋อ
มองเหมือนกูผิดอ่ะ
อะไรดีคะ อะไรดีคะ ดูก่อนได้ค่ะ นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรคะอีกาค่ะ
นั่งไม่ไม่เบื่อเลยนั่งเงียบๆไม่เบื่อ
เฮ้ยพี่ลูก
ก็เข้าใจแหละ
เออ
แล้วพี่เป็นคนอย่างเงี้ย
ใช่ กลมๆอืมไม่เบื่อ
ฟ้าเนี่ยลูกข่าง
อืม
มาได้ไงลูกข่าง เนี่ยพ่อลูกข่าง
อืม
ไปหาซื้อเชือกเอา
ตะปูใหญ่ ไม้ปะ แต่ไม้แต่ไม้ เนี่ยไม้
อันนี้ของใครครับลูกข่าง ของพี่วุฒิเหรอ
ใช่ พี่วุฒิหมดเลย
แล้วพี่มาทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ก็รู้อยู่ เบนกล้องเบนกล้องหน่อยเออนะ
พี่ทำพี่ อือหือ
เดียวมาจะมาซื้อต้มหู
พี่ทำไม่
ลายดอกไม้
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนต้องหูอะ
พี่ทำไม่ถูกต้องนะโอ้
พี่เปลี่ยนต้องหูดีกว่า
อันนี้เมียพี่สิทธิ์
ไอ้ ดูแม่
เขารักเมียมากครับเขามาเฝ้าเมียทุกวันครับมาเฝ้าเมียขายของครับ
ตัดทิ้งเลยนะตรงเนี้ย รอกูด้วย
นี่พี่ขายเสื้อผ้านี่มามาอุดหนุนได้ครับขายทุกวันอะไรพี่
ขายวันนี้วัน
แต่
ขายวันนี้วันเดียวแล้ว
เดียว
เร็วดิ
กูไม่มาแล้วเนี่ยเพราะว่า
มาแล้ว
ไม่ได้สนใจอะไรเลย
ใช่สนใจแต่แม่ค้าด้วยกัน
นี่นี่เขาเลือกที่เองเลยป่ะตรงเนี้ย ใช่ป่ะเลือกที่เองป่ะ
โคตรโชคดีดีกว่า โคตรโชคดี
ถึงว่าโทรไม่รับด้วยเนี่ย
ได้รับดูอยู่
นี่เสื้อผ้ามือสองครับ เต็มเลยนี่อันนี้ของพี่หมดเลยป่ะ
ใช่จ้ะ อย่าอย่าเทียบ
ไงเมื่อก่อนนั่ง
ดูก่อนได้ค่ะ
นี่เรื่องอะไร
หืม
จำไม่ได้แต่ชอบชู อันนี้มันเป็นสุ่มเหรอฮะ
ฮารุ ไอ้นี่ผมรู้ฮารุโมะ
อะไรฮารุโมะ
เนี่ยตัวตัวเฮดเนี่ยฮารุโมะ
โคตรมั่วเลย
แม่เกือบดีแล้ว
อันนี้มันเป็นกล่องสุ่มเหรอหรือว่าซื้อ
อันนี้อะไร
กล่องกล่องสุ่ม
ที่ไข่
เล่นของด้วยเหรอ
ห้าเก้าเก้าถ่ายลงมาด้วยห้าเก้าใครสนใจ
นี่อุลตร้าแมน
แฟรมแฟรม
ไหนอะ
ใครสนใจขนมบ้างเหรอ
แฟรมใส่เอกสาร
ไหนอะ
นี่ไงดู
มันคือแฟน
ไหนอะอ๋อมันคือแฟ้ม
อะไรแสน
สงสารตัวเอง
ถ้าใครจะมาก็มาได้ครับ แต่ว่าไม่เจอพี่เขาพี่เขาไม่ขายแล้วเขาขายวันเดียว ใครมามาได้ครับ
กินขนมได้
ค้าขายวันเดียว
ใครสนใจก็
ธัญพืชธัญพืชสนใจ
เนี่ยขนมแร่เนี่ยขนมแร่
ตามหาตามหาเอง
ได้ในเฟซ
เฟซอะไรพี่ฝากได้นี่หนม
อ๋อเฟซลูกหมูน้อยค่ะ
เฟซลูกหมูน้อยครับวันนี้อุดหนุนได้ ร้อยสามสิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
ผมวันนี้ก็สนุกมากครับที่ช่างชุ่ย มีของกินของใช้เสื้อผ้ามือสองมากมายครับผม มาได้ปิดกี่โมงนะสี่ทุ่มป่ะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเขาเริ่มเก็บไปแล้ว เมื่อกี้ก็ไปป่วนร้านพี่เขา ขายดีป่ะไม่รู้นะ
ขายดีเขาขายดี
นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝาก
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคร
กดแชร์กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายชื่อ